สวัสดีค่ะ พบกับเมียฝรั่งติดดินอีกแล้วนะคะ มื้อนี้เข้าสวนพี่น้องทำความสะอาดค่ะ มื้อนี้ฝนบ่ตกแล้วก็แดดจักหน่อยนะคะ ร่ม แต่ว่าบ่มียุงนะคะ เพราะว่าอยู่ในสวนนี่มีต้นตะไคร้ไล่ยุงอะนะค่ะ ตัดใบ ก่อนสิเข้าสวนเฮาก็ตัดใบแล้วก็ถิ่มไว้ ขยำขยำขยำนิดนึงนะคะ ก็เลยยุงก็หนีคือว่า <laughs> สิมาแนะนำนะคะ ว่าอยู่สวนมีหยัง เห็นปะคะข้างหลัง จักเหลียวเห็นบ่เหลียวเห็น เห็นไหมคะ บักฮุ่งเหลืองจ้า มีบักฮุ่งเหลืองเด้ เดี๋ยวเด้อ บักฮุ่งเหลืองค่ะ มีอยู่สามสี่ต้น แล้วกะสิแนะนำนะคะ ว่าอยู่สวนมีหยังแปลกๆ ก็มีอยู่เด้อ อันนี้คือส้มมือนะคะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งมันอยู่ อยู่พี้ก็มีค่ะ อุ๊บ เสียงเกิบได้พี่น้อง เกิบบูด อู้ เออ เออ อุ้ย อ่ะ ส้มมือจ้า เหลืออีกหน่อยนึงอยู่พู้น อยู่ใน เดี๋ยวจะตัดออกมาเบิดนะคะ เอาไปถ้าดมค่ะ หอม อีกแป๊บนึง ส้มมือนะคะ เป็นผลไม้โบราณ เป็นส้มโบราณนะคะ กินบ่ได้ค่ะพี่น้อง เขาเจ้าเอามาเฮ็ดยาดมนะคะ หอมหอม อันนี้ก็บ่รู้จักวิธีเฮ็ดนะคะ เอาไปตั้งไว้ในเฮือนหอม แล้วก็อยู่สวนเฮามีหยัง อันนี้คือผัก เอิ้นได้หลายแบบนะคะ ใบคะน้าเม็กซิโก มะละกอกินใบ ใบผงชูรส แล้วแต่ท้องถิ่นจะเอิ้นนะคะ อันนี้เป็นคะน้าเม็กซิโกตัวผู้นะคะ หยักๆ เห็นปะ หยักบักหลาย ต้นนี้เป็นตัวเมียนะคะ คนละแบบ ใบหยักหน่อยหยักหลายนะคะ อันก็สิมาให้เบิ่งนั่น ตัดแต่งกิ่งอะนะค่ะ ก็เลยเก็บเพิ่นไว้ เพราะว่าเอาไปเฮ็ดกินนี่แซ่บพี่น้อง หวาน แต่ว่าตอนตัดเก็บนี่ต้องระวังขนเพิ่นนะคะ ขนเพิ่นน่ะทิ่มมือ โดยเฉพาะโตผู้นี่ค่ะ ขนหลาย ขนยุ่มลาหมู่นี่จ้า หลายทิ่มมือปวด ถ้าผู้แพ้ก็คือเป็นคือแตนเลยนะคะ จ้า เดี๋ยวเราไปเบิ่งอย่างอื่นกันนะคะ อันนี้ก็คือหญ้าปักกิ่งนะคะพี่น้อง อันนี้เพิ่นกินนั่น รักษา บ่แม่นรักษาดอกค่ะ พวกที่เพิ่นเป็นมะเร็งนั่นแหมค่ะ เขาเจ้ากิน เพาะไว้หลายหม่องอยู่นะคะ ผู้ใดอยากได้พันธุ์ก็มาเอาเด้อ พี่น้อง เห็นบ่จ้านี่ <laughs> เห็นก็สิอยากหัวนะคะ เฮาก็เอามาปลูกนะคะ ปลูกได้ปีหนึ่งช่วงบ่สำบายนะคะ <laughs> ก็เลยบ่คันงามปานใด อันนี้เขาเจ้าเอิ้นว่าบักไทยเกาลัด เกาลัดไทยน่ะนะค่ะนี่ เป็นปีแรกหน่วยแรก <laughs> แทนมะม่วงหาวมะนาวโห่เฮาก็มีนะคะพี่น้อง เดี๋ยวๆ มันอยากวายแน่ล่ะจ้า มีอยู่หลายต้นนะคะ เสื่องไว้สู่หม่องสู่แก่ หน่วยแบบนี้ซ้ำๆ สิพี่น้อง แซ่บสะใจคัก ไปน้ำปั่นก็ได้นะคะ ไทบ้านหลังนี้มักหลายค่ะ อีกแล้วค่ะ นี่ค่ะ อันนี้คือบักม่อนไข่นะคะ แล้วแต่ภาคสิเอิ้นนะคะ แต่ว่าทางบ้านเฮาเขาเจ้าเอิ้นหมากไข่นะคะ หมากเพิ่นสิเป็นหน่วยสีเหลืองๆ นวลๆ น่ะนะคะ แซ่บพี่น้อง ใช่ใช่ใช่ สุดจ้า อันนี้เป็นกล้วยเขียวอิสราเอลนะคะ ถ้ามันงามอีหลีนะคะ เขาเจ้าว่าจากพี้ยาวมาฮอดพี้ว่าซั่น อันนี้เขาก็ปลูกได้ประมาณ 2 เดือนครึ่งนะพี่น้อง บ่ทันได้ตัดแต่งกิ่งค่ะ งาม เดี๋ยวบ่หาได้หน่อพันธุ์หลายๆ จั่งมาเอานะคะ ค่ะ สำหรับการแนะนำสวนมื้อนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ